อ่าสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมาพบกับแคนดี้นะคะ ในหัวข้อที่มีคนตั้งคำถามกันนะคะว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เรายังกินน้อยอยู่นะคะ กินวันละแค่พันแคลเองนะคะ แต่ทำไมยังอ้วนอยู่นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะ ก็มีแค่สองเรื่องเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้ทำไมคนกินน้อยนะคะ แต่น้ำหนักยังอ้วนอยู่นะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ สมมุติเราบอกว่าเรากินพันแคลจริงไหมคะ แต่ความสามารถในการที่เราประเมินแคลเนี่ยอาจจะมองอาหารนั้นเนี่ยแล้วประเมินแคลหรือแคลอรี่อะต่ำเกินไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ข้าวหนึ่งจานนะคะ อาจจะเป็นข้าวผัดนะคะ น้ำหนักแคลอรี่ที่เราทานเข้าไปเนี่ยประมาณหกร้อยแคลนะคะ แต่เราอาจจะประเมินว่าจานนี้เนี่ยแค่สามร้อยห้าสิบแคลเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยไม่แปลกนะคะว่า ทำไมกินน้อยแล้วยังอ้วนอยู่นะคะ อันนี้เรื่องแรกนะคะ เรื่องที่สองนะคะ เป็นไปได้นะคะ ที่เรากินน้อยมาเป็นเวลานานนะคะ นานมากๆเลยนะคะ เลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องไปสลายวิตามินหรือสารอาหารเนี่ยจากกล้ามเนื้อของเรานะคะ เลยทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีมวลที่ลดลงนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะกินน้อยขนาดไหนนะคะ ความสามารถในการเผาผลาญนะคะ ก็จะน้อยกว่าที่เรากินอีก เพราะว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันมีมวลที่น้อยลงจริงๆนะคะ ฉะนั้นนะคะ ควรกินให้พอดีนะคะ ไม่ควรทานให้น้อยเกินไปนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ แล้วก็เรื่องสารอาหารเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ต้องกินให้ครบกินให้ถึงจริงๆด้วยนะคะ ก็สองเรื่องนี้นะคะ ลองไป ตรวจสอบตัวเองดูเนาะว่าเราเนี่ยเป็นข้อแรกหรือข้อสองนะคะ และถ้ามีหัวข้ออะไรดีๆเนี่ยก็จะมาเล่ากันต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ